สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้อง TL และน้อง แอล ที มื้อนี้ย่างตลาดกับนางเอกน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ตลาด
ตลาดโรงเกลือพี่น้องติดกับ กัมพูเจีย ประเทศกัมพูเจีย ภาษาละคนคนลาวฮ้องจั่งซี้พี่น้อง
กัมพูชา
ก็เลยพาพี่น้องมาย่างตลาด เลาะเบิ่งที่เอามาทางนี้ลงฮอน บ่ฮู้จักไปทางใดก่อนพี่น้อง ตลาดมันใหญ่แฮงใหญ่จนว่ามีรถอันให้เช่า นี่แหละพากันย่างเลาะจั่งซี้แหละพี่น้อง เสื้อผ้าเสื้อแพรกระเป๋ากระเป๋าอิหยัง หลายคัก จักสิไปทางใดก่อน <laughs> บ่ฮู้ย่างไปทางใดพู้นนะ อ้อมหน้าอ้อมหลังนี่ไปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างตลาดโรงเกลือ ติดกับกัมพูเจีย เป็นตลาดใหญ่แฮง เดี๋ยวเราย่างเบิ่งของ ว่ามีอิหยังแหน่ย่างเข้ามาฮอดโซนข้างใน ใหญ่แฮงพี่น้อง น่าจะเป็นโซนกระเป๋าเกิบทางนี้ พอนะ ขายไอศกรีมพร้อม เดี๋ยวเราย่างชมซะก่อน ย่างไปย่างมานางเอกน้อยหิวโค้ก โอ้ยแดดแฮงคักพี่น้อง ฮอดแต่ย่างบ่ได้หยัง มันหลายโพดบ่ฮู้เอาหยัง เติมน้ำซะก่อน เติมพลังก่อน พอนางเอกน้อยย่าง หันรถหลายคักพี่น้อง รถหลายเพราะว่ามันเป็นตลาดขายส่ง ซุ้มเสื้อผ้ามือสองกระเป๋ามือสอง เอาสองค่ะ พานางเอกน้อยกัน เอาอีกแก้วหนึ่งค่ะ
หลอด
ดูดเบิ่งด้วยนะ
หลอดสีถูกใจ
รักสีถูกใจสีชมพูคือกันเลยวะ
ธีม ธีมสีชมพูเลย
ว้าโอ้เอกน้อยมักสีชมพู
อร่อย
ชื่นใจปะ <laughs> ฮ้อนแฮง เดี๋ยวเราย่างเข้าไปฟังพู้นเบิ่งว่ามันมีหยังแหน่มีคือกันอยู่ทางนี้อยู่บ่ แล้วก็สิไปหาขาใหญ่แล้วนอนอยู่ในรถท่า ผู้ใดเพิ่นคร้านย่าง เพิ่นก็เช่ารถพี่น้อง เช่ารถขับเอา ย่างนี่บ่ไหวแน่นอนน้องปิ่นก็สิเซาแล้ว เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งฝั่งพู้นก่อน เอานางเอกน้อยย่างย่างจักหน่อยก่อน
มึงหน้าบ่อยเนี่ย ยังบ่เกิด
ยามมาเกือบอู้นี่เด้หานถึกใจน้องปิน เครื่องครัว
ไม่ครบ
พุ่นน่ะครก ครกอันเท่าไหร่ละที่เอา ตอนทำมาแจ้งรถมาเบิ่งปะ ไปเบิ่งครกไปตำมะฮุ่งมื้อน่ะ
อันนี้ อันนี้พอดีใส่ แต่ว่าอันนี้ใหญ่เกิน
อืม บ่เอาแบบนี้ ไปเดี๋ยวเฮาย่างเบิ่งซะก่อนพี่น้องหม้อแหกแต่กระโปะถ้วยจานมื้อน่ะ
แม่เบิ่งแก้ว
น้อยคัก อืมแก้วไวน์ไป ขายของกันก็ขายแบบนี้เลยพี่น้อง กลางทางจากรถสวนไปสวนมา เดี๋ยวเราซื้อ อันนี้ลองเบิ่งก่อน <laughs> สั่งเป็นบ่น้อ
เดี๋ยวให้ชมพู
อือหือ
น่ากิน
ไปนะพี่น้อง
เอาได้เอา
ลองไม่พอ
เอาสองลงนะ
จิ้มเขาเจียวเขา
อันนี้อะไรแก้วขมิ้นเหรอ
จ้า
แล้วเนี่ย
ลูกอันนั้น
เดี๋ยวเราสั่งมักส้มไม่กินกัน
ลูกอันนั้นมันเปรี้ยวอ่ะ
และที่แช่นั้นอะไร
อันนี้แก้วขมิ้นนี่ชูกอันนั้น จ้า
อันนี้ขายยังไงคะ
ลูกสามสิบลูกละสามสิบ
ลูกละสามสิบ
กูนู่นนี่น่ากิน น่ากินมากเลยนี่
<laughs> ค่ะ เอาลูกหนึ่งค่ะ
จ้า
ลูกละสามสิบ
ก็ได้แหละโลนึงก็ประมาณเก้าสิบกว่ามันสามร้อย
<laughs> จักสิเอาหยังน้องย่างตลาด เดี๋ยวเราเอามักตองก่อนเอามักตองมักกะท้อน
มันมักต้องเลย
มักตองมักกะท้อน พนักเอกน้อยเลาะ
เอาพริกเจียวเผ็ดเอาไม่เผ็ด
ดูนะทางในตลาด
เอา
เอา
เอาอะไรจ้าเดินได้นะคะ
ใส่น้ำไอ้ที่น้ำไอ้นั่นน่ะ
เลือกน้ำจิ้มได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ปลาหวานแล้วก็ใส่พริกเกลือที่กะปินิดนึงนะ
ครับ ใส่คอไปเลยนี่แหละเจ๊
เลย
เลือกได้ว่าซั่นพี่น้อง น้ำจิ้ม เดี๋ยวเอาเอามากันตองสักก่อนพี่น้อง
เอาน้ำพริกกะปิ
ใส่คอไปเลยใช่ไหม
เนี่ยค่ะ เนี่ยแค่น้องเที่ยวกินน้ำ ลูกละสามสิบบาท อ่า เดี๋ยวพานางเอกน้อยย่างเลาะต่อ นี่ว่าอันเดียวหรอกเอาอันเดียว
มัน
ไป สังเกตเบิ่งแทบจะบ่มีคนไทยขายของเลยพี่น้อง มีแต่พี่น้องทางฝั่งทางพุ่นล่ะ โอ้ คือยังได้ลูกสาวอีกแถววันนี้คุณนะ กางเกงเที่ยว ยังได้ลูกสาวอีกแถววันนี้ เที่ยวใหญ่แล้ว ตะปูตะปีดีคุณนะเสื้อผ้าพี่น้อง ลายค่ะ ปะเดี๋ยวเราย่างเบิ่งก่อน ซุ่มเสื้อผ้าซุ่มอย่างกระทึกก็อยู่บ้านเฮาอยู่ กางเกงก็ตัวละห้าสิบบาทสองตัวร้อย มีตัวละเศร้าบาทพี่น้อง คือก็อยู่บ้านเฮาหลาย ซุ่มเสื้อผ้าซุ่มหยัง ไป นี่ล่ะ ได้น้ำโค้ก กับมักตอง กับน้องเที่ยว ไปลูกย่าง ขาใหญ่ก็พอนี้ท่าอยู่รถแล้ว ได้ซำนี้เลยน้อง ไปเดินเดิน เบิ่งรถเด้อลูกเด้อย่างเอามาพี่ไหมลูกเที่ยว ย่างเอาคน ไป เป็นยางสมตลาด โรงเกลือเข้ามาก็สิไป เข้ามาทางในก็สิประมาณนี้พี่น้อง ทางในตลาด เพิ่นก็เซารถ
เสื้อผ้าตะมุตะมิ
เซารถก็ ขับเอา เพราะว่า ยางนี่บ่ไหวแน่นอนเป็นลมแน่นอนถึงฮ้อนถึงมันตลาดใหญ่แม่นบ่ดังน้อย ป้ายพุ่นน่ะแว่นตาทั้งหมด เป็นแว่นตาเป็นกระเป๋า ย่างไปย่างมาลงแล้วเด้พี่น้อง รถจักจอดอยู่เจไดบัดนี้ ลงแล้วนางเอกน้อยเอ้ย ใช่ล่ะ คุ้นอยู่นั่นล่ะแม่นบ่หรือว่าไกลอาคารนี้ไปอีกบ่
ก็
ย่างไปย่างมากำลังเอกน้อยลงแล้วฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง ปะ แนวได้เฮาพุ่นน่ะ ได้มักตองหน่วยหนึง
ได้สามอัน
ปะย่างไปเบิ่งดูคนนี้อยู่ไส ตรงข้ามเข้าไปหลังนี้ไปพี่น้อง เป็นประเทศ กัมพูเชีย <laughs> ประเทศลาวเอิ้นกัมพูเชีย น่ะตึกนี่ ย่างไปก็แม่นแล้ว
ประเทศไทยเอิ้นว่ากัมพูชา
บ่กัมพูชาประเทศลาวเอิ้นกัมพูเชีย ส่วนหลาย เพิ่นขายของนะพี่น้องมีแต่ ฟังพุ่นล่ะบ่เว้าภาษา เว้าภาษาไทยยามเราซื้อของ ยามนั้นเพิ่นก็เว้าภาษาบ้านเพิ่น เข้าใจอยู่บ่ เรื่องภาษาเพิ่นเพิ่นเข้าใจบ่ เดี๋ยวเราหารถกัน
ภาษาบ้านพระเจ้าละ
มาลงรถเด้อ
คุณ
เฮ้ย ฮ้อนแฮงเดี๋ยวเราหารถกัน รถเขาจะโอดจอดในหันเด้ ลงแล้วย่างไปย่างมาลัดไปลัดมา เพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่แฮง
ง่ายรถพ่อขังรถเก๋ง
พู้นน่ะ รถ
สี
ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนบ้านเพิ่นพี่น้องเพราะว่า ย่างข้ามกันเอารถ
ยังไง
ใช้โอ้นี่ดิ นอนท่าแล้วบ้านนี้เพิ่น เอาแนวบังแดดให้ลูกผอมเพิ่นนะ ได้มักตองหน่วยเดียว
ว่าได้หยัง ว่าได้หนังเลย
ไปขึ้นรถ ฮ้อนแห้ง พุ่น ประเทศกัมพูเชียพี่น้อง ตึกนาแมนเบิด ฟังทางพุ่นนะ คาสิโนหลายฟังพี่ คือคืนขนาดเลย ตอนแรงนะแห้งบ่มีฮอตอัน
เอ้า
มองจอด
ตลาดคือบ่ใหญ่คือได้แค่ปกล่อง
เลย ให้นอนรับให้นอนรับนี่เด็กพี่น้องแนวใดเราได้มักตองหน่วยหนึ่ง
กับน้ำโค้กสอง
พอ กับน้ำโค้กสองขวด
น้
ของมันหลายเราบ่ฮู้เอาอีหยัง มันเป็น
น้ำโค้กหาสิ
โอ้เด้เขาจี้ปาเต้เด้
เฮ้ยเขาจีบมา
เด้ โอ้โหเขาจี้ปาเต้
เขาจีบแบบนี้
ไข่ลูกไว้นี่ซื้อไข่ลูกกินเนี่ย ปิดไปจับเบิ่งแล้วค่ะว่าไข่เค็มค่ะว่า เดี๋ยวไข่ลูกอีหลีเดี๋ยวนี้ลงไปซื้อมากินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครลูกเวียดนาม
เอียงก็เจ้าของว่าได้อย่างเอียงก็
จีเวียดนาม
ได้แต่มักต้องอันเดียวนี่บอกว่าซั่น
เราต้อง
น้ำโค้กกันราคา
อันส่วนหลายพี่น้องมีแต่อัน คนฟังพุ่นละเพิ่นมาขายมีแต่เว้าภาษาบ้านเพิ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจี้ปาเต้เดี๋ยวเขาจี้ปาเต้
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลองลองมึงดู
คือเขาจี้อยู่ประเทศลาวบ่พี่น้อง
ว่ามัน เขาจีปาเต้ว่าแม่นมีแต่ประเทศลาวว่าแม่นนะครับ
เดี๋ยวเขามาซิมเบิ่ง
นี่คือ บ่รู้ว่าเพิ่นฮ้องหยังครับ แต่ว่าคือเขาจีปาเต้อยู่ประเทศลาว แต่อันนี้เป็นของกัมพูชา อ่าขายยังไงครับ อันละหกสิบ
เอาสองอัน
อ่ะ
เอาสองอันลองเบิ่งกัน
เอา เอาสองอันมาชิมเบิ่งกันมันคือหยัง อันละหกสิบบาทนะครับ
มันสิคืออันข้าวจี้ปาเต้อยู่สปปลาวบ่พี่น้องเดี๋ยวเขามาซิมเบิ่ง
จังหวะมันคือหยัง
เดี๋ยวมาซิมเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นอะไร
อันละหกสิบบาท
อ่านเป็นบ่เป็นอ่านให้ฟังนะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกเขาเขาเรียกอะไร ขนมปังปาเต้โอ้โหคือกัน
ขนมปังปาเต้ข้าวจี้ปาเต้บัน
ข้าวจีปาเต้ประเทศลาวห้องข้าวจีปาเต้อันนี้ขนมปังปาเต้ เพราะว่า
ภาษา ฟังทางหมดได้เอิ้นอิหยัง
เอ่อ ทางทางทางกัมพูชา ชื่ออะไรครับ ปัง ปาเต้
ปาเต้
ปาเต้ อ๋อขนมปังหมูยอ
ขนมปังหมูยอ
ปังหมูยอทางกัมพูชาของปาเต้ว่าซั่นปังปาเต้ เพราะว่า
อันนี้
ไอ
เบิ่งหมูยอ บ่คืออยู่สปปลาวเนาะ
เพราะว่าอยู่ลาวกะ ตอนนั้นฝรั่งเศสเข้าไปเด้ กัมพูชาคือกัน แล้วก็เลยสงสัยเป็นเป็นอาหารทั้งฝรั่งเศสซื้อเป็นทั้งของฝรั่งเศสครับ แล้วเข้าไปเบิ่งไกลๆกัน ขออนุญาตถ่ายนะครับรีวิวหน่อยโอ้ ไอ้นี่เนี่ยอยู่ประเทศลาวก็มี เหมือนกันเลยเขาอยู่ที่ประเทศลาวเขาเรียก ข้าวจี ข้าวจีปาเต้ อันนี้เขาเรียกปาขนมปังปาเต้ ปาเต้อืม ชุดละหกสิบบาทนะครับ
ขอจับเด้อ โอ้มันแข็ง
ฮะ
มันแข็งมันบ่ได้นิ่มคืออยู่สปปลาวเด้
อ๋อ
สปปเพิ่นจะเอาไปปิ้งก่อน
อ๋อ อืม
อืม มีเจียวมะเผ็ดคือกันหรือ
มีแจวคือกันเนาะ
หรือเพิ่นสิใส่นี่อยู่บ่
อ่ะ
ก็มีมะละกอดอง
เดี๋ยวเราจั่งท่าเบิ่งพร้อมกัน
อ่ะเดี๋ยวจังเขาจังมาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด
ว่ามันสิคือสปปลาวบ่ เราก็ได้กินข้าวจี้ปาเต้ทางสปปลาว แล้วก็
เขาเจทางกัมพูชา
ของ กัมพูเชีย
กัมพูเชียอืม
กัมพูชา เดี๋ยวเราจั่งท่าเบิ่งมันสิเป็นอะไรของประเทศลาวกับกัมพูเชียเนาะพี่น้อง
แมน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  เบิ่งว่าข้าวจีทางกัมพูเชียหรือว่ากัมพูชา อ่ะอีละลองเบิ่งดู
โอ้ฮ้อนๆเลย
บ่มีแก้วกินกับบ่หรือจังได ต้องต้องมีซอสไหมต้องใส่อะไรไหมครับ อ่าอ่าอ๋อต้องใส่อันนี้ใช่ไหมต้องกินกินกับไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะก็ใส่ไปเลยใช่ก็มีพริกด้วยเอาไหม
อ่าเอาเอาเอามีอะไรมี
ใส่ไปเลยเนี่ย
มีอะไรใส่กินยังไงเอานี่ใส่เลย นี่คือตำมะฮุ่งมาใส่เดี๋ยวเพิ่นใส่ให้มามาให้เพิ่นใส่ให้กัน ให้กินครบเครื่องให้กินเพียวๆแล้วเป็นยังไงก่อน
หืมกินเที่ยวบ่
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้ว่าเฮ็ดแนวใด
โอ้
อ๋อ
กระเป๋า
อ๋อกินกับกินกับกินกับ
นึกว่ายัดใส่
มีพริกมีพริก อันนี้นี่
คือตำมะฮุ่งนี่พี่น้อง
เป็นเส้นมะฮุ่ง ในได้มีแจวครับ
อืม
อ๋อแจวใส่นี่
ชิมกันเด้อ
เป็นไง เอาบักฮุ่งซะก่อนเป็นรสชาติอะไร
มักแตงแช่แข็ง
อืม
มักแตงแช่เย็น
ละ ลายตัวข้าวจี้ล่ะเป็นรสชาติอะไร
หรือว่าเส้นมะฮุ่งวะ
ใส่บักฮุ่งเพิ่นว่าบักฮุ่งเนาะ ตัวข้าวจี้เป็นยังไงรสชาติคือบ้านเฮาบ่
ใส่ถุงแบบนี้
บ่คือ
อ๋อนี่หนึ่งชุดเนาะ
ใช่เนี่ยแบบนี้ค่ะนี่เป็น
หนึ่งชุดนี่หกสิบบาท
จ้า
หกสิบบาท
ก็ตัดได้สองครึ่ง
อ๋อตัดได้สองอันตัดได้สองนี่ตัดได้สองอันครับ บาท
แซ่บคนละแบบเนาะ
แซ่บเยินบ่
เนี่ย
เอาหาคอแตกต่างหรือเปล่าเนี่ยแตกต่างตรงอันนี้เนาะ
อืม
แตกต่างตัวนี้เนาะ ตัวแจ้วล่ะ
ตัวเกี๊ยวก็แตกต่างอยู่ บ่มีหอมหัวใหญ่
อืม
แล้วก็บ่มีผักหอมป้อม แต่ว่าหมูยออยู่ทางบ้านเขาเฮ็ดเป็นเส้นน้อยๆอันนี้เพิ่นใส่เป็นแผ่นเลย
เอ่อนี่คือข้อแตกต่าง
อ่ะเดี๋ยวให้เป้านิพนธ์ซิมกัน
อ่ะมา ผมก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่มักกินเวลาไปสปปลาวคือข้าวจีปาเต้ เดี๋ยวมาหาของแตกต่างกัน ที่เห็นก็คือนี่คือมะละกออันนี้แตกต่างแน่นอน โมเมนต์คือตำบักหุ่งนะคล้ายๆมะละกอดองนะคล้ายๆแบบ
แช่เย็น
อืม แจ่วเนี่ย แจ่ว ที่แตกต่างจากของสปปลาวของสปปลาวเนี่ยจะแบบแจ่วแบบ แจ่วคือบ้านเฮานะ กินข้าวจีเอาข้าวจีกันมาเนี่ย
อืม
เอาข้าวจีกัน
กรอบเนาะ
อืม
อยู่อันสปปลาวละเหนียว
อืม ชอบอยู่ครับชอบแบบนึง อืม เบิ่งไปเบิ่งมาคือข้าวจีเวียงเวียงจันทน์ เนาะ
อืม
ไปขึ้นรถ โอ้ฮอนมาลูก โอ้ยลูกสาวกินปักต้องบ่